How to การยืมต่อหนังสือออนไลน์ สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัย Southeast Bangkok เงื่อนไขการยืมต่อออนไลน์ 1. สามารถยืมต่อด้วยตนเองต่อเนื่องได้ 3 ครั้ง กรณีไม่มีผู้จองขอใช้หนังสือ 2. ผู้ใช้บริการต้องดำเนินการยืมต่อในระบบก่อนถึงวันกำหนดส่ง 3. กรณีเกินกำหนดส่งหรือมีค่าปรับ จะไม่สามารถดำเนินการยืมต่อในระบบได้ 4. สิทธิและระยะเวลาการยืมหนังสือขึ้นอยู่กับประเภทของสมาชิกห้องสมุด และ 5. ห้องสมุดขอสงวนสิทธิ์ในการเรียกคืนรายการที่มีการจอง ขั้นตอนการยืมต่อหนังสือออนไลน์ เข้าสู่ระบบสมาชิก ผ่านเว็บไซต์สำนักหอสมุด และเลือกที่เมนู บริการยืมคืนหนังสือ คลิกที่ยืมต่อหนังสือ หรือไปที่ LINE สำนักหอสมุด และเลือกเมนูยืมต่อหนังสือ จากนั้นกรอกรหัสสมาชิกและรหัสผ่าน โดยรหัสสมาชิกและรหัสผ่าน คือ รหัสประจำตัวนักศึกษาหรือบุคลากร เลือกรายการที่ต้องการ โดยคลิกที่ชื่อเรื่องที่ต้องการต่ออายุการยืม และคลิกโอเค เพื่อยืนยันการยืม ทำรายการยืมต่อเรียบร้อยข้อสังเกต เมื่อทำรายการยืมเรียบร้อย ผู้ใช้บริการสังเกตวันกำหนดส่งครั้งถัดไปด้วยนะคะ